ช่อเพชรตะกัว ให้กลับไปที่รถนะครับ ครับช่อเพชรตะกัวให้กลับไปที่รถท่านเดี๋ยวนี้เลยครับ อ่า อยู่ข้างทางว่างั้นครับบนพื้นถนนครับอ่ะบนเวทีแข้งอยู่สี่ข้างเข้าอยู่ตรงไหนครับโก้
เข่าของใคร เข่าของใครครับ พระแม่ของใครที่พรศักดิ์ส่องแสงนี่มีอัลบั้มเข่าของใครครับ เดินเข้าหา แท็กเตอร์บุกแล้ว โยนแข้งขวาไปทีหนึ่งตีขวามาคืนธีรพัฒน์
ช้า ช้าไม่ได้นะครับอย่างนี้ ครับครับเมื่อกี้เป็นตัวบีบขึ้นมาตีแข้ง เกมเริ่มเร้าใจครับเดินเข้าหาเจ้าแท็กเตอร์เป็นธีรพัฒน์ เอามาทั้งหมัดทั้งแข้ง ดูครับ โอ้โหแข้งขวาเป็นแข้งที่สองที่ของเด่นธีรพัฒน์ ไอ้เกี่ยวเชือกกรรมการเตะออกมา
นี่ครับ ขยับขยับ ไม่ถึง
ยังจั่วล้มอยู่
โอ้ยแข้งขวาครับ
ขวานี้นะครับ
ขึ้นบนเลยตีมาแท็กเตอร์ตีขวาไป เดชพิวัฒน์เด้งขวาคืนใส่สูงเหรอนะครับเด้งขวาไปทีนึง นี่ครับขยับขยับ
อยู่นี้ มากับความนิ่งครับจังหวะสองของเด่นธีรพัฒน์